คอนโซลด้านบนครับ ตัวนี้เป็นหนังนะ ดูคุณภาพหนังนี่ท่านผู้ชม รถปี 2013 นะ แต่หนังเนี่ยไม่มีรอยซีด ไม่มีรอยแตกลายเลย โดดเด่นเลยเรื่องเงียบนุ่มครับนะ ถึงอยู่ในคลาสรถผู้บริหารนะครับ นี่ใต้ท้องครับ ไม่เคยมีรอยขูด ไม่เคยมีรอยกระแทกครับ ก็จริงอย่างที่เขาบอกเลยว่าผู้โดยสารตอนหลังนั่งสบายสำหรับ HONDA ACCORD เนี่ย องศาของเบาะ legroom headroom เหลือๆเลยครับนะ กลับมาพบกับผมเซลบอยครับ วันนี้มีรถผู้บริหารน่าใช้งานมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับสำหรับคันนี้ครับเป็น HONDA ACCORD ปี 2013 ครับ เป็นตัว 2.0 EL ใครหารถแบบนี้อยู่ไซส์นี้อยู่ราคาเบาๆแบบนี้ ทางนี้เลยครับ QR Code บอย add ไลน์ QR Code บอยครับ ทักเข้ามาหาบอยครับ มาคุยเงื่อนไขในการออกรถกัน มาครับ เรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกันครับ ด้านหน้าครับโคมไฟหน้าให้เป็นโคมไฟหน้ามาแบบโปรเจคเตอร์ครับแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟหน้า แล้วก็ไฟตัว daytime ครับจะเป็น LED ตรงนี้ครับ ด้านล่างได้ไฟตัดหมอกมาครับ กระจังหน้ากับกันชนหน้าครับ จะเป็นกระจังโครเมียม แล้วก็มีแถบคิ้วโครเมียมตรงด้านล่างกันชนครับ มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ขนาดแม็กไร้ยางกันครับ ตัวนี้ให้ขนาดแม็กมาเป็นแม็กขอบ 17 ครับ เป็นแม็กอลลอยสีเทาครับ ของเดิมโรงงานเลย ให้ขนาดยางมาที่ 215 55 R17 ครับ ยางตัวนี้เป็นยางปี 2022 ท่านผู้ชมใช้ได้อีกยาวๆเลยครับ กระจกด้านข้างครับ ปรับและพับไฟฟ้าครับ ได้ไฟเลี้ยวเป็น LED ที่กระจกมองข้างมาเรียบร้อยแล้ว กรอบประตูครับได้เป็นคิ้วโครเมียมทั้งหมดเลยครับ มือเปิดประตูก็เป็นโครเมียมพร้อมปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกครับ มาดูแผงข้างประตูบ้างครับ แผงข้างประตูภายในเป็นสีเบจครับ เป็น two-tone ครับ สีเบจแล้วก็ตัดด้วยลายไม้ตรงนี้นะ แล้วก็ที่มือเปิดประตูเป็นสีโครเมียมครับ ได้ลำโพงเสียงแหลมมา วัสดุตรงนี้เป็นหนังหมดเลยนะครับ เป็นหนังด้านล่างนี่ได้ไฟส่องสว่างมาด้วย มาดูโครงสร้างหลักกันครับ นี่ตะเข็บเม็ดอาร์ค เดิมๆครับ เพจตัวรถครับท่านผู้ชมนี่เพจตัวรถครับนี่อันนี้เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์ อันนี้เป็นรหัสเครื่องยนต์ R20 เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีครับ มาดูด้านหลังครับ ประตูหลังฝั่งซ้ายมือครับนี่ วัสดุเป็นหนังครับ นี่เป็นหนังหมดเลยนะแล้วก็ได้ม่านมันแดดมาตรงนี้ ตัวม่านมันแดด เราดูโครงสร้างหลักครับ นี่ครับท่านผู้ชม เดิมๆเลยครับ มาดูด้านท้ายรถครับ ไฟเบรกได้มาเป็น LED ครับได้ไฟเบรกมา3ตำแหน่งตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2และตำแหน่งที่3ตรงบนนี้ครับ ได้กล้องถอยมาเนี่ยเพื่อนๆมีกล้องถอยมา แล้วก็คิ้วโครเมียมตรงกันชนล่างครับ สวยเลยครับคันนี้มาดูที่เก็บสัมภาระกันบ้าง มาดูตะเข็บเม็ดอาร์คก่อนเลยครับเนี่ย เม็ดอาร์คเดิมๆเลยครับเนี่ย ดูน็อตฝากระโปรงท้ายเนี่ยไม่เคยแกะเลยไปอีกฝั่งบ้างครับเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมๆเลยครับ มาดูน็อตกันครับเนี่ย เห็นไหมครับน็อตเดิมๆเลยเนี่ย ไม่เคยแกะเลย ซุ้มยางอะไหล่ยางอะไหล่ตรงนี้ได้มาเป็นล้อแม็กครับเครื่องมืออยู่ในกล่องนั้นทุกอย่างดูซุ้มนี่ซุ้มสวยๆเลยซุ้มเดิมๆเลย ไปดูฝั่งขวามือของตัวรถกันบ้าง นี่เป็นตะเข็บเม็ดอาร์คฝั่งประตูหลังขวามือ เดิมสวย ประตูหน้าครับฝั่งคนขับได้ปุ่ม keyless มาเปิดล็อกปิดล็อก แล้วก็นี่ครับแผงข้างประตู กระจกออโต้บานฝั่งคนขับครับ แล้วก็ memory เบาะครับ สามารถเซตได้2ตำแหน่งครับดูโครงสร้างหลักครับ นี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คครับ ไปครบแล้วตะเข็บเม็ดอาร์ครอบคัน body สวยหมดเดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องครับไปมาครับมาดูหน้าห้องเครื่องกัน นี่ ฝากระโปรงมีการเก็บงานสีมาดิมีการถอดน็อตแต่ว่าตัวฝาในฝาเดิมนี่ครับดูติ๊กเกอร์ทุกอย่างนะครับดูขอบนี่ เดิมหมดครับ นะแล้วก็ตัวคานหน้าคานไฟทุกอย่างเดิมหมดนะก็มีเคลียร์สีพวกรายละเอียดพวกสะเก็ดหินเนี่ยท่านผู้ชม ครับเนี่ยน็อตเห็นไหมมีรอยแกะมา ดูเครื่องยนต์ครับนะ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ VTEC ขนาด 2,000 ซีซีให้แรงม้ามาที่ 155 แรงม้า เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ค่าเฉลี่ยของการกินน้ำมันอยู่ประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรนะตัวนี้ก็เบากว่าตัว 2.4 ถือว่าใช้ได้ครับ เครื่องยนต์สวย body สวยครับ รถสวยรอบคันไป เดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารกัน ไปดูความสวยงามของห้องโดยสารครับไปมาครับ เราเข้ามาอยู่ภายในเจ้า Honda Accord คันนี้กันแล้ว ดูคอนโซลด้านบนก่อนเลยครับนี่คอนโซลด้านบนครับ ตัวนี้เป็นหนังนะ ดูคุณภาพหนังนี่ท่านผู้ชม รถปี 2013 นะ แต่หนังเนี่ยไม่มีรอยซีด ไม่มีรอยแตกลายเลย ตรงนี้ก็เป็นคอนโซลลายไม้นี่เป็นลิ้นชักใส่ของ ทุกอย่างอยู่ครบนะคู่มือการใช้งานครับนี่ แล้วมาถึงตัวเบาะครับ เบาะตัวนี้ปรับไฟฟ้าครับทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับ แล้วก็มีด้านข้างนี่ผู้โดยสารสามารถปรับเบาะได้ด้วยนะ แล้วก็ตรงคอนโซลกลางตรงนี้นี่ที่เท้าแขน ช่องที่เท้าแขนครับมี power outlet มาให้1ช่อง แล้วก็ AUX แล้วก็ USB ครับนี่ ให้มาครับ ที่เราแขนเป็นหนังนะครับแล้วนี้คอนโซลลายไม้ตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วนี่ได้ที่วางแก้วมาช่องใส่ของเล็กน้อยตรงนี้อันนี้เป็นม่านหลังไฟฟ้าครับตัวม่านหลังไฟฟ้า สเต็ปเกียร์ก็มีแต่ตัว L ตัว D3 ตัว D ตัว N ตัว R ตัว P ครับตรงนี้ก็มี power outlet ให้1ช่องครับแล้วก็ที่ใส่เศษเหรียญ จริงๆแล้วมันเคยเป็นที่เก็บบุหรี่นะดูสมัยก่อนนะ แล้วก็นี่ครับที่ใส่ของมาถึงตรงแอร์กันบ้างครับแอร์เป็นแอร์แบบดิจิตอล dual zone ครับนะแอร์ดิจิตอล auto dual zone ครับแบ่งซ้ายขวาครับหรือจะกด sync กันก็ได้นะหน้าจอวิทยุครับตัวนี้มีเมนูให้เล่นเมนูก็จะขึ้นอยู่ด้านบนนี้ครับเห็นไหมครับ รายละเอียดเมนูเล่นอะไรได้บ้างเชื่อมต่อ USB ได้ครับนะเชื่อมต่อบลูทูธได้ตรงนี้ใส่เล่น CD ได้ครับและนี่หน้าจอแสดงผลด้านบน มาถึงพวงมาลัยและเรือนไมล์กันบ้างครับรถตัวนี้ครับพวงมาลัยฝั่งซ้ายมือเป็น multifunction ครับมีปุ่มวางสายรับสายโทรศัพท์ฝั่งขวามือเป็น cruise control และนี่เป็นหน้าจอเรือนไมล์ครับรถวิ่งไปแล้ว 234,588 กิโลก็ถือว่ากลางๆนะเพราะว่ารถปี 13 ตอนนี้รถ 11 ปีวิ่ง 200,000 ก็ตกแล้วปีละประมาณ 20,000 กว่าๆนะก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรด้านบนครับนี่ม่านบังแดดได้กระจกสองหน้ามาไฟส่องสว่าง ครับไฟส่องแผนที่ได้2ตำแหน่งครับแล้วก็ที่ใส่แว่น ฝั่งของผู้โดยสารก็เช่นเดียวกันครับนี่ ม่านบังแดดได้กระจกสองหน้ามาสิ่งอำนวยความสะดวกด้านหน้าค่อนข้างจะให้มาเยอะมากครับนะเดี๋ยว feel ของตัว เบาะนั่งเนี่ยถือได้ว่านั่งสบายมาก Accord นี่ทำมาคุณภาพของตัวหนังเบาะแล้วก็ฟองน้ำก็ทำมาได้ดีมากเดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างครับว่าผู้โดยสารตอนหลังนั่งแล้วจะ feel เป็นอย่างไรที่เขาบอกรถผู้บริหารข้างหลังมันต้องนั่งสบายไปดูกันครับไปมาถึงผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วครับก็จริงอย่างที่เขาบอกเลยว่าผู้โดยสารตอนหลังนั่งสบายสำหรับ Honda Accord เนี่ยองศาของเบาะ legroom headroom เหลือๆเลยครับนะไฟส่องสว่างของสำหรับช่องผู้โดยสารทั้งซ้ายทั้งขวาครับแล้วก็มีไฟตรงห้องโดยสารตรงกลางด้วยหมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสารมา3ตำแหน่งนั่งกัน2คนก็นี่เลยที่เท้าแขนพร้อมที่วางแก้วนี่ครับ ได้แอร์หลังมาครับนี่ได้แอร์หลังมาด้านหลังนั่งสบายมากด้านข้างครับมีม่านบังแดดมาให้นี่ ถือว่าใช้ได้เลยครับ ไป เดี๋ยวไปลองขับกันลอง test drive กันดูว่าการขับขี่ไปอย่างไรไปชมกันครับไปมาครับเรามาชมการ test drive กันเดี๋ยวขอดูช่องว่างพวงมาลัยก่อนเลยครับ ยกซ้ายยกขวามีเสียงดังนิดหน่อยอันนี้เดี๋ยวนี้รถต้องเข้าเก็บงานนะ ครับแล้วก็ลองเร่งดูครับ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีกับ155 แรงม้านี่ตามสำเนาเลยนี่เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี 155 แรงม้าเดี๋ยวลองดูการขับขี่ดู ทัศนวิสัยในการมองถือว่าดีครับ Honda Accord เนี่ยทำมาด้วยความ โดดเด่นเลยเรื่องเงียบนุ่มครับนะถึงอยู่ในคลาสรถผู้บริหารนะครับเดี๋ยวมาลอง ช่วงระยะเปลี่ยนเกียร์ดูบ้างครับลองเหยียบอัตราชาร์จอัตราอะไรเป็นอย่างไรบ้าง มาครับระยะ200 เมตรเราขอลองเหยียบดูมา นี่ครับกดจงคันเร่งเลย ก็ช่องจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์ก็โอเคครับไม่มีช่องว่างก็แก๊กครับถือว่าใช้ได้เลยคันนี้ ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นห้อยดูกันดูช่วงล่างกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันครับไปมาชมช่วงล่างของเจ้า Accord คันนี้กันครับนี่เลย นี่คือช่วงล่างของเขาเลยมาดูโช้คหลังกันเลยครับนี่ เห็นไหมครับโช้คหลังแห้งๆเลยครับ ดูบูชยางแต่ละตัวเนี่ยนี่ ใช้ได้อยู่เลยครับแจ่มๆเลยเนี่ยอีกฝั่งใช่ไหมครับเนี่ย ดูโช้คครับ แห้งๆเลยครับ เดี๋ยวขึ้นอีกหน่อยอันนี้แผ่นซับใต้ท้องท่านผู้ชมมา จะได้เห็นกันชัดๆดูแผ่นซับใต้ท้องกัน มาเนี่ย เพื่อนๆนี่ใต้ท้องครับไม่เคยมีรอยขูดไม่เคยมีรอยกระแทกครับ นี่แผ่นซับใต้ท้อง มาดูด้านหน้าครับเนี่ย ดูโช้คหน้าครับ ยางเพลาขับครับเนี่ย ท้ายเครื่องครับ มีคราบหน่อยนะเดี๋ยวให้ช่างดูว่าคราบนี้เกิดจากอะไร นี่ ดูโช้คครับ ดูยางเพลาขับครับ โอเคครับช่วงล่างก็มีคราบน้ำมันนิดหน่อยเดี๋ยวก็เอาเข้าไปเคลียร์เก็บรายละเอียดครับเดี๋ยวไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนครับว่าผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ไปฟังกันครับเร้าใจมากเป็นยังไงครับท่านผู้ชมน่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับดูรายละเอียดทุกอย่าง detail ทุกอย่างรอบคันหมดแล้วคันนี้ถือว่าจัดว่าเป็นรถที่สวยคันหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้ครับ Honda Accord ปี 2013 เป็นตัว 2.0 EL ใครดูคลิปแล้วชอบทางนี้เลยนี่ QR Code บอยครับ add ไลน์ QR Code บอยได้เป็นเจ้าของรถคันนี้แน่นอนครับมาครับถึงตอนสำคัญกันแล้วเรามาฟังเรื่องสิ่งที่น่าสนใจกันสำหรับคันนี้ใครอยากเป็นเจ้าของรถผู้บริหารนะครับผ่อนเดือนละ 7,232 บาทครับราคาบริขายท่านผู้ชมเพียง 368,000 บาทท่านผู้ชมลดล้านกว่าบาทขาย 368,000 บาทรีบ add ไลน์หาบอยเลยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com